สวัสดีครับ AV Tech Guide Buyer's Guide วันนี้ผมจะมาชวนเลือกลำโพงสายตื๊ดสำหรับเอาไปใช้ในงานปาร์ตี้นะครับ หรือว่าเลือกใช้งานเป็นลำโพงอเนกประสงค์กันครับ ลำโพงสายตื๊ดหรือลำโพงปาร์ตี้ในที่นี้ก็คือ Klipsch GIG Series นะครับ ที่ในเวลานี้เนี่ยเขามีออกมาให้เลือกด้วยกัน สอง รุ่นด้วยกันนะครับ นั่นคือรุ่นเล็กสเปคไม่ธรรมดาอย่าง Klipsch GIG XL และรุ่นใหญ่ไฟกระพริบอย่าง Klipsch GIG XXL เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าแต่ละรุ่นมีสเปคและคุณสมบัติเป็นยังไงกันบ้าง แล้วรุ่นไหนที่น่าจะถูกใจคุณมากกว่า สำหรับลำโพง Klipsch GIG XL นะครับ เป็นลำโพงปาร์ตี้ขนาดเล็กกระทัดรัดที่ออกแบบมาให้หยิบจับใช้งานได้ง่าย แล้วก็หยิบจับใช้งานได้สะดวกนะครับ แม้ว่าจะเป็นลำโพงขนาดเล็กกระทัดรัดทว่าด้านสเปคเนี่ยไม่ธรรมดาเลย โดยตัวลำโพงนะครับได้รับการออกแบบให้เป็นลำโพงตู้เปิดระบบ สอง ทาง แยกตัวขับเสียงทุ้มและตัวขับเสียงแหลมอิสระจากกัน ด้านตัวขับเสียงกลางทุ้มนั้นมีขนาด หก นิ้วครึ่งทำงานร่วมกับตัวขับเสียงแหลมขนาด สอง นิ้ว เพิ่มความสะใจด้วยฟังก์ชัน Bass Boost พร้อมระบบปรับเสียงแบบ Advanced ดี เอส พี Equalization ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ หกสิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ให้พลังเสียงหนักแน่นสดใสและมีชีวิตชีวาเหมาะกับการใช้งานเป็นลำโพงปาร์ตี้ ให้พลังเสียงได้ดังถึง หนึ่งร้อยห้า เดซิเบลที่ระยะห่าง ศูนย์จุดห้า เมตร นอกจากนั้นยังพร้อมเพิ่มสีสันให้กับงานปาร์ตี้ด้วยไฟวงแหวน อาร์ จี บี Ring Light ที่มาพร้อมกับโหมดไฟแสดงผลหลากหลายรูปแบบหลากหลายสีสันให้เลือกใช้งานได้ตามอารมณ์ ในด้านการเชื่อมต่อสัญญาณเสียงลำโพง Klipsch GIG XL รองรับการเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ หรือเชื่อมต่อรับสัญญาณเสียงทางขั้วต่อ สามจุดห้า มิลลิเมตร Analog Line In พร้อม Input คาราโอเกะสำหรับเสียบใช้งานไมโครโฟนที่ให้มาด้วยกันกับลำโพง ขณะที่พอร์ต ยู เอส บี นั้นรองรับการเล่นไฟล์เพลงจาก ยู เอส บี Flash Drive หรือจะใช้งานเป็น power bank ชาร์จไฟให้กับโทรศัพท์มือถือก็ได้ด้วยเช่นกัน ลำโพง Klipsch GIG XL มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียม เจ็ดจุดสี่ โวลต์ ความจุ สองพันสองร้อย มิลลิแอมแปร์อาวในตัวสามารถใช้งานได้ทั้งแบบเสียบไฟบ้านแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ เวลาถ้าในโหมดใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จไฟครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องถึง แปด ชั่วโมง นอกจากนั้นตัวลำโพงยังได้รับการออกแบบให้ป้องกันละอองน้ำได้ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นอกจากนั้นลำโพง Klipsch GIG XL สอง ตัวนะครับ ยังสามารถนำมาเชื่อมต่อทำงานร่วมกันในโหมดเสียงแบบสเตอริโอได้ด้วยครับ สำหรับลำโพง Klipsch GIG XXL เป็นลำโพงปาร์ตี้ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกระดับของ Klipsch นะครับ ตัวขนาดลำโพงที่ใหญ่เนี่ยมาพร้อมกับตัวตู้ลำโพงระบบตู้เปิด สอง ทางเช่นกันนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเขาเลือกใช้ตัวขับเสียงจำนวนมากขึ้น โดยตัวขับเสียงกลางทุ้มขนาด หก นิ้วครึ่งนะครับ คราวนี้ใช้งาน สอง ตัวด้วยกัน ทำงานร่วมกับตัวขับเสียงแหลมขนาด สอง นิ้ว สอง ตัวเช่นกัน เพื่อเพิ่มความเต็มอิ่มของพลังเสียง ตัวลำโพงเนี่ยยังมาพร้อมกับระบบปรับเสียงแบบ Advanced ดี เอส พี Equalization ตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิรตซ์จนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ เพิ่มความสะใจด้วยฟังก์ชัน Bass Boost เพื่อเพิ่มความกระหึ่มหนักแน่นของเสียงทุ้มนะครับ ให้ฟังสะใจมากยิ่งขึ้น ลำโพงรุ่นนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับพลังเสียงระดับ หนึ่งร้อยสิบจุดเจ็ด เดซิเบล ที่ระยะห่าง ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ ด้านระบบแสงสีเสียงเนี่ยจัดเต็มด้วยไฟวงแหวน อาร์ จี บี Ring Light พร้อมไฟแฟลชแบบ Dual Strobe ที่เปิดโอกาสให้ผู้ใช้นะครับสามารถปรับแต่งรูปแบบของไฟแสดงผลได้อย่างหลากหลาย เหมาะสำหรับงานปาร์ตี้สายตื๊ดเลยนะครับ แล้วก็ตัวสีไฟเนี่ยยังมีสีสันที่เลือกใช้ได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ไม่จำเจ สามารถใช้งานได้ตาม Mood and Tone ที่ต้องการ ด้านการเชื่อมต่อสัญญาณเสียงตัวลำโพง Klipsch GIG XXL เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อไร้สายผ่าน Bluetooth ห้าจุดศูนย์ หรือเลือกเชื่อมต่อสัญญาณเสียงทางการเสียบสายผ่านขั้วต่อ สามจุดห้า มิลลิเมตร Analog Line In นะครับ ที่พิเศษไปกว่านั้นลำโพงรุ่นนี้ยังมีขั้วต่อสัญญาณ Line Out แบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร ให้มาสำหรับต่อพ่วงใช้งานกับเครื่องเสียงอื่นๆภายนอกได้ด้วยนะครับ ด้านพอร์ต ยู เอส บี นั้นก็รองรับการเล่นไฟล์เพลงจาก ยู เอส บี Flash Drive หรือจะใช้งานเป็น Power Bank สำหรับชาร์จไฟให้กับโทรศัพท์มือถือก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน ในขณะเดียวกันลำโพงปาร์ตี้รุ่นนี้ก็ยังมี Input คาราโอเกะสำหรับเสียบใช้งานกับไมโครโฟนนะครับ คราวนี้เนี่ยเสริมด้วย Input อีกหนึ่ง Input นะครับสำหรับเสียบใช้งานกับกีตาร์หรือต่อใช้งานกับเครื่องดนตรีอื่นๆ เรียกว่าพร้อมทันทีนะครับสำหรับงานปาร์ตี้ที่ผู้ใช้งานเนี่ยต้องการจะร้องเพลงนะครับแล้วก็แจมกับการเล่นดนตรีไปพร้อมๆกัน โดยแต่ละส่วนนะครับสามารถปรับระดับเสียงแยกกันได้ง่ายๆด้วยปุ่มควบคุมที่อยู่ด้านบนตัวลำโพง Klipsch GIG XXL นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมในตัวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมความจุ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมแปร์อาว ทำให้ตัวลำโพงเนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งในโหมดเสียบไฟบ้าน หรือว่าใช้พลังงานจากแบตเตอรี่โดยตรง เวลาชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถใช้งานได้นานถึง แปด ชั่วโมง นอกจากนั้นแล้วนะครับลำโพง Klipsch GIG XXL สอง ตัวเนี่ยเรายังสามารถนำมาเชื่อมต่อทำงานร่วมกันในโหมดเสียงแบบสเตอริโอได้ด้วย ท่านผู้ชมครับ จากที่ผมได้ลองฟังลำโพงปาร์ตี้ของ Klipsch ทั้งสองรุ่นนี้มานะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยมีความน่าสนใจเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไป ด้านน้องเล็กอย่าง Klipsch GIG XL เนี่ยมาใน ดี เอ็น เอ เดียวกันกับรุ่นพี่นะครับ แต่ว่ามาพร้อมกับจุดขายตรงพลังเสียงที่มาพร้อมกับความกระทัดรัดด้วยนะครับ สามารถหยิบจับใช้งานได้สะดวก แล้วก็พกพาไปนอกสถานที่เนี่ยก็ทำได้สะดวกเหมือนกัน คล้ายกับเราพกพาลำโพงพวกบลูทูธขนาดใหญ่ๆไปนะครับ คราวนี้เนี่ยในขณะที่ย่อมๆอย่างนี้นะครับ เขายังให้เสียงกระหึ่มสะใจเกินตัวนะครับ ฟังเร้าใจแล้วก็อย่าลืมนะครับ ยังได้อรรถประโยชน์ในการใช้สอยเหนือกว่าลำโพงบลูทูธทั่วๆไปด้วยนะครับ ในขณะที่รุ่นพี่อย่าง Klipsch GIG XXL ด้านซ้ายมือผมนี่นะครับ มาตัวลำโพงเนี่ยมาพร้อมขนาดที่ใหญ่กว่า แต่ก็สามารถเติมเต็มความต้องการได้มากกว่านะครับ ทั้งในส่วนของพลังเสียง และก็ฟังก์ชันการใช้งาน ลำพังแค่ระบบแสงไฟเนี่ยก็เร้าใจกว่ากันเยอะแล้วนะครับ มีไฟแฟลชกระพริบกระพริบด้วย ในด้านการใช้งานนะครับ ก็ มีให้เชื่อมต่อได้ครบๆเลยทั้งแบบไร้สายแล้วก็แบบเสียบสาย เปิดกว้างสำหรับการฟังเพลงจากแหล่งสัญญาณเสียงต่างๆนะครับ รวมไปถึงการใช้งานเป็นลำโพงปาร์ตี้ จะร้องเพลงหรือเล่นดนตรีในเวลาเดียวกันในหมู่เพื่อนฝูงเนี่ยก็สามารถทำได้แบบเบ็ดเสร็จครบวงจรด้วยครับ เอาละครับทั้งหมดนี้นะครับผมคิดว่าคงพอจะเป็นแนวทางในการพิจารณาเบื้องต้นสำหรับคนที่กำลังสนใจลำโพงปาร์ตี้เสียงดีแบรนด์ดีในราคาที่จับต้องได้ไม่ยากทั้งสองรุ่นนี้นะครับ เช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมรับชมแล้วชอบใจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้กลับมาพบกันอีกทีในคลิปสาระความรู้ใหม่ๆในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ